แล้วก็อดีตแล้วก็นางกาญจนากรชัยลาภนะครับและนางการดามุ่งถิ่นทายาทมรดกของนายสมัครต้องร่วมกันชดใช้
ครับ
นะครับ
เราจะไปพูดคุยนะฮะกับดร.มานะนิมิตมงคลนะครับท่านเป็นเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์มานะครับ
สวัสดีครับอาจารย์มานะครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิรายุคุณเกรียงไกรมาศครับ
ครับอาจารย์ครับกรณีนี้เนี่ยนะฮะมันสะท้อนอะไรบ้างครับ
สะท้อนเรื่องใหญ่เลยของสังคมไทย
ครับ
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 คือบางคนก็ถามนะ ผมก็เห็นแชร์กันในโซเชียลว่าเอ๊ะคนตายไปแล้วทายาทต้องรับผิดชอบด้วยหรือ
อืม
ตามกฎหมายแล้วนี้ต้องรับผิดชอบนะครับผู้รับมรดกทายาทเนี่ย
ครับ
นะครับแต่ว่า ในแง่โดยรวมโดยภาพรวมนะครับใครก็แล้วแต่ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีทุจริต คดีคอร์รัปชันที่ทำให้รัฐเสียหายเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่พ้นหรอกครับ ที่จะต้องชดใช้ในวันข้างหน้านะครับแล้ววันนี้กลไกของภาครัฐเนี่ยนะครับในการปราบปรามในการควบคุมคอร์รัปชันแล้วก็การตรวจสอบของภาคประชาชนเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นมากขึ้นมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะหลุดรอดจากการโกงวันนี้น้อยลงน้อยลงครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยอีกอย่างหนึ่งครับ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนนะ ถ้าเข้าไปมีส่วนร่วมถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้า ไปเซ็นให้เขาไปหยวนหยวนให้เขาไปเกรงอกเกรงใจกันสุดท้ายตัวเองก็จะต้องมีส่วนต้องรับผิดชอบต้องชดใช้ด้วยครับ
คือไม่ใช่แค่ตัวเองใช่ไหมครับอาจารย์ตอนนี้มันสะท้อนถึงว่า ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะฮะทายาทภรรยาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยต้องมารับรู้เรื่องนี้หรือว่ามาใช้เงินความเสียหายในเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ถูกต้องเลยครับความรับผิดชอบต้องเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ตัวบุคคลทรัพย์สินเงินทองนะครับแต่ชื่อเสียงวงตระกูล มันจะลามไปด้วย นะครับเสื่อมเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในวงตระกูลเดียวกันเนี่ยก็คงไม่สบายใจครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
แหมนะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นไปตามกฎหมายใช่ไหมฮะที่ ถ้าคนที่ต้องคดีเนี่ยนะครับเสียชีวิตไปแล้วแล้วทางทายาทหรือว่าผู้เกี่ยวข้องต้องมาร่วมชดใช้แทนอย่างเงี้ยฮะ มันเป็นไปตามนั้นถูกไหมอืม
ถูกต้องเลยครับเป็นความรับผิดชอบตามกฎหมายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกฎหมายแพ่งด้วยซ้ำไปนะครับ ที่ต้องรับผิดชอบครับแต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเงินไม่มีต้องทำยังไงอันนี้ต้องไปว่ากันในทางคดีแพ่งอีกทีนะครับ
อืมใช่
ไม่แน่ว่าเงินสดไม่มีทรัพย์สินเงินทองที่ดินที่นาตึกแถวอะไรมีก็อาจจะโดน กรมบังคับคดีบังคับขายไปด้วยครับ
อืม
คือก็คือทรัพย์สินที่มีอยู่ในมือเนี่ยนะฮะ ก็จะถูกบังคับคดีไปหมดสิ้นเลย
ครับ ถูกต้องครับจนกว่าจะชดใช้ได้เพียงพอครับอย่าลืมนะว่าเรามีหลักกันมาตลอดว่าทรัพย์สินของแผ่นดินเงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับเพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วและพิสูจน์ความผิดได้ก็จะต้องชดใช้ต้องเยียวยากันครับ
ครับอาจารย์ครับมันใช้เวลาค่อนข้างจะยาวนานนะเรื่องนี้เกือบ20 ปีเนี่ยคือกว่าเราจะลงโทษในแต่ละกรณีเนี่ยมันต้องรอนานขนาดนี้เลยเหรอฮะ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยคือไม่พอใจนะครับเราไม่พอใจกันมาโดยตลอดว่า
ครับ
คดีคอร์รัปชันเนี่ย พอทุจริตกันไปแล้วนะครับกว่าจะรู้เรื่องก็ใช้เวลานานกว่าจะ เป็นคดีกว่าจะตัดสินกันใช้เวลากัน5 ปี 10 ปีบางคดี15 ปีไม่ว่าจะเป็นคดีฟุตซอลหรือคดีอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับนักการเมืองเล็กคดีนักการเมืองใหญ่ยิ่งไปเกี่ยวข้องกับคนมีอำนาจมากตำแหน่งสูงมันจะยิ่งช้าช้ามากครับพี่ถ้าเป็นสินบนที่มีความซับซ้อนอย่างกรณีจำนำข้าวโอ้นั้นยิ่งยากไปอีก
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติอย่างสินบนข้ามชาติอย่างเงี้ยครับ
ครับ
สินบนโรลส์รอยอย่างเงี้ยเอาละไอ้นั้นยิ่งไปกันใหญ่โอกาสการที่ และอย่าลืมนะยิ่งนานไปนะครับโอกาสจะเอาเงินมาชดใช้เยียวยาให้กับส่วนรวมเนี่ยมันยิ่งจะลดน้อยลงไปอีกครับ
อืม
อาจารย์ก็ถามเป็นความรู้ครับว่าคดีแบบนี้มันมีหมดอายุความบ้างไหมฮะอาจารย์เพราะมันยาวนานเหลือเกินเนี่ย
ครับ คือเมื่อเริ่มคดีเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยมันจะไม่หมดอายุความครับ
ครับ
เมื่อเริ่มแล้วนะมันจะไม่หมดอายุความนะครับ
อืม
โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับคอร์รัปชันนะ แต่คดีอาญาทั่วๆไปเนี่ยมันอาจจะมี5 ปี 10 ปี 20 ปี ตามเรื่องตามราวของมันนะครับแต่ถ้าคดีคอร์รัปชันเนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีร้ายแรงที่ ผลที่กระทบต่อผลประโยชน์ของส่วนรวมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเงื่อนไขพิเศษตรงนี้อยู่ครับ
อืมกรณีของคดีของคุณสมัครเนี่ยแหละครับ587ล้านตรงนี้เนี่ยมีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาแล้วเนี่ยนะฮะ ทางผู้เกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นภรรยาแล้วก็ ทายาทมรดกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปยื่นอุทธรณ์หรือต่อสู้คดีไหมฮะ
อันนี้ผมข้อมูลไม่ชัดเจนนิดนึงว่าเป็นศาลปกครองหรือศาลปกครองสูงสุดถ้าเป็นแค่ศาลปกครองนะ ก็ยังสามารถไปยื่นอุทธรณ์ต่อ
ครับ
ศาลปกครองสูงสุดได้อีกชั้นหนึ่ง
อันนี้คือศาลปกครองสูงสุดแล้วครับ
ถ้าตรงนั้นไปแล้วก็จบ
สูงสุดครับ
ถ้าสูงสุดแล้วจบแล้วครับจบแล้วทำอะไรกันไม่ได้อีกแล้วครับ
อืมได้แค่ไปหาวิธีหาทางออกกรณีที่ถ้าไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่ จะจ่ายถูกไหมฮะ
ใช่ครับอาจจะใช้ มาตรการล้มละลายอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับ คือถ้ายื่นเรื่องล้มละลายเนี่ยมันก็จะจบกันไปครับ
อืม
ครับ
อะไรก็เท่านั้นครับผม
ฮะอาจารย์ครับกรณีที่อาจารย์รู้มาเนี่ยในอดีตเคยมีกรณีคล้ายๆกันแบบนี้ไหมครับว่าผู้กระทำผิดเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วทางครอบครัวเนี่ยต้องรับผิดชอบแล้วชีวิตคนที่ต้องรับผิดชอบมันเป็นยังไงบ้างฮะ
คดีแพ่งอาญาทั่วไปเนี่ยนะ มีประจำครับเกิดขึ้นโดยทั่วไปแต่คดีคอร์รัปชันเนี่ย เท่าที่ผมเห็นมีข้อมูลนะก็เพิ่งคดีนี้เป็นคดีแรกนะครับเป็นคดีตัวอย่างให้เราเห็นกัน
ที่ลูกเมียต้องรับผิดชอบนี่ใช่ไหมฮะ
นะ ใช่ครับในคดีโอ้ต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณจิรายุคุณเก่งไงว่า คดีคอร์รัปชันบ้านเราเนี่ย ทำบ้านเมืองเสียหายไปปีปีนึงเนี่ยเป็นแสนแสนล้านนะ
ครับ
แต่ การฟ้องเรียกทรัพย์สินคืนการฟ้องให้มีการชดใช้ น้อยมาก ยิ่งไอการ ยึดทรัพย์สินจากความการร่ำรวยผิดปกติเนี่ยยิ่งน้อยไปใหญ่เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคดีพวกนี้เราไม่ค่อยได้เห็นครับ น้อยจริงๆครับ
กำลังจะถามอยู่พอดีครับว่า คดีที่ตัดสินแล้วจะต้องว่าทุจริตแล้วก็ต้องมาชดใช้มูลค่าความเสียหายคืนมาเนี่ยนะฮะนอกจากคดีของคุณสมัครเนี่ยมีกี่คดีครับมันเคยมีเคสแบบนี้ไหมเอาไม่ต้องมาลูกเมียมาชดใช้คืนก็ได้แต่ว่ามีการฟ้องแล้วก็ถึงระดับศาลปกครองสูงสุดอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีครับ ถ้าเป็นคดีคอร์รัปชันนะไม่มีอันนี้เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยครับ
อืม
อันนี้แอบตกใจนะครับอาจารย์แอบตกใจนะฮะที่อาจารย์บอกว่ามูลค่าที่คอร์รัปชันกันมาเนี่ยมากมายแต่สุดท้ายแล้วมีคดีนี้คดีเดียว
อืม อืม คดีเดียว
ครับอันนี้นี่เป็นคดีที่เราเพิ่งเห็นอ๋อ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ ผมให้ข้อมูลผิดครับ มันจะมี คือที่เป็นคดีดังที่เกี่ยวกับนักการเมือง
ครับ
ระดับประเทศเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นนะครับเมื่อกี้ผมไปจำกัดความหมายตรงนั้นแต่ ที่เกี่ยวกับข้าราชการหรือเกี่ยวกับนักการเมืองส่วนท้องถิ่นที่ทุจริตนะครับ
อืม
เมื่อศาลตัดสินแล้วว่ามีความผิดเนี่ยมีการเรียกให้ชดใช้เนี่ยอันนี้เกิดขึ้นมากมายมีอยู่ตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่าเราเองนะครับผมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าถึงแม้จะเป็นคดีเล็กคดีน้อยพวกนั้นเนี่ย
อืม
พวกลูกหลานลูกเมียเนี่ยต้องตามมารับผิดชอบด้วยถึงขนาดนั้นเรายังไม่เคยเห็นครับ
อ๋ออ่ะ
คืองานนี้ก็ต้องติดตามครับว่าลูกเมียจะต้องรับผิดชอบยังไงและความเป็นอยู่หลังจากนี้เนี่ย จะยังไงเพราะว่ารับผิดชอบเขาบอกว่ารับผิดชอบไม่เกินมรดกที่ได้อันนี้มันแปลว่าอะไรฮะอาจารย์
อืม
อันนี้มันเป็นการจำกัดความรับผิด ตามกฎหมายแพ่งนะครับ
ครับ
ก็คือว่า คือตามกฎหมายแพ่งเนี่ยสมมติว่าผู้ตายถ้าผู้ตายเนี่ยไปเป็นหนี้เขาอยู่นะครับ ล้านหนึ่งนะครับแต่ว่ามรดกไปถึงลูกหลานเนี่ยมีเพียงแค่500,000เพราะฉะนั้นการจำกัดความรับผิดตามกฎหมายแพ่งก็จะมีอยู่แค่500,000เท่านั้นเองเขาต้องถือว่า ทายาทที่รับมรดกมาเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเพียงแต่ว่าเมื่อได้รับผลประโยชน์ก็จะต้องรับส่วนที่เป็นโทษไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ ก็ต้องดูนะว่าถูกเรียกเนี่ย500กว่าล้านเนี่ยนะครับแล้วคุณสมัครท่านมี
ครับ
มรดกให้ทิ้งไว้เนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ นะครับถ้ามรดกท่านทิ้งไว้เกินนะครับมีมากกว่าอาจจะเป็นตัวเงินแค่100ที่เหลือเป็นที่ดินอย่างนี้ก็จะถูกบังคับขายที่ดินแต่ถ้ามรดกที่ท่านทิ้งไว้มันไม่ถึง500ก็คงจำกัดทั้งหมดเท่าที่มีเท่าที่ให้ได้ครับ
อ๋อ
ตามกฎหมายจะไม่สามารถไปเอาทรัพย์สินที่ลูกเมียหาทำมาหาได้มา เป็นการส่วนตัวเนี่ย จะไม่สามารถตามไปริบไปยึดไปเรียกร้องได้ถึงส่วนนั้นครับ
อ๋อโอเคจำแนกถ้าไหนเป็นมรดกชดใช้แค่ในส่วนของมรดกของคุณสมัครถูกไหมฮะ
ครับ
สมมติว่าชดใช้มรดกคุณสมัครปุ๊บเนี่ยทิ้งไว้สมมติ200ล้าน
ถูกครับ
อีก300กว่าล้านเนี่ยเป็นทรัพย์สมบัติส่วนตัวที่หามาได้จากทายาทและก็จากภรรยาอันนั้นเขาไม่ต้องไปหาชดใช้เพิ่มเติมทบให้ครบ500ล้านถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่าโอเค
ต้องเลยครับตามกฎหมายแพ่ง
ครับผมอ่ะงั้นผมถามสักนิดนึงนะครับในฐานะ ที่ คุณมานะเป็นเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนะฮะของประเทศไทยคุณมานะมองกระบวนการตรวจสอบการคอร์รัปชันในเมืองไทยเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันนี้การตรวจสอบคอร์รัปชันในบ้านเราเนี่ยเป็นเรื่องแย่นะครับเป็นเรื่องที่อ่อนมากเลยนะครับ
ครับ อืม
สาเหตุเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันยังเต็มไปด้วยระบบอุปถัมภ์พวกพ้องที่พอเวลามีเรื่องมีราวกันเนี่ยก็จะเห็นอกเห็นใจกันเกรงใจกันหรือบ้างก็ไปมีเอี่ยวไปมีผลประโยชน์อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยมันจึงไม่จริงจังครับ
อืม
ที่แต่
ครับ
ปัจจัยสำคัญอีกตัวหนึ่งนะก็คือว่าบ้านเราเนี่ย อะไรมันก็เต็มไปด้วยการใช้อำนาจใช้ดุลพินิจของคนไอ้นั่นก็ไปตีความว่า
อืม
ใช่หรือไม่ใช่คือตีความเข้าข้างกันเองนะครับ
อืม
ครับ
เอาที่แย่ซ้ำเติมหนักไปอีกนั้นก็คือบ้านเราเนี่ย อะไรมันก็เป็นความลับ ข้อมูลต่างๆของภาครัฐเนี่ยมันเป็นความลับของทางราชการไปหมด
ครับ
เผลอๆเป็นความลับทางการค้าของเอกชนเป็นความลับของทางทหารความมั่นคงของชาติมันเต็มไปด้วยความลับครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ยากและก็อ่อนมากในบ้านเราครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกๆปีเราเห็นว่าต่างชาติเขาประเมินคอร์รัปชันของไทยเขาจึงให้คะแนนของไทยต่ำมากในเรื่องพวกนี้ครับ
ครับคือผมมาเป็นเพื่อนอาจารย์ใน Facebook อยู่ติดตามตลอดนะฮะล่าสุดผมเห็นอาจารย์โพสต์นะครับ10
อืม
อันดับหน่วยงานรัฐเสี่ยงผิดปกติจัดซื้อจัดจ้างมีตั้ง 80,866 โครงการและมีจัดอันดับหน่วยงาน
อืม
1-10 คือบอกชัดเจนเลยว่าหน่วยงานนี้คือคอร์รัปชันกันแบบบางหน่วยงานนะ 6-7 พันโครงการน่ะ
อืม
อาจารย์มันเป็นยังไงฮะข้อมูลนี้ฮะ
ครับคือ การจะซื้อภาครัฐเนี่ยนะปีปีนึงมันเยอะมากนะครับ เฉพาะปีที่แล้วนะครับซื้อทั้งหมด 1.5 ล้านล้านบาท ที่เราใช้ในการจะซื้อจะจ้างกันไปนะครับ
ครับ
ครับ
เยอะมากเลยนะครับซื้อไปทั้งหมด 4,500,000 โครงการ ไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับ
อืม
ฮะ
แต่ปรากฏว่า เมื่อเราใช้ตัว XAI เข้าไปจับความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยก็เป็นเกณฑ์ตามมาตรฐานของสำนักงานปปท.นะ ก็ปรากฏว่ามีโครงการที่เข้าข่ายว่าหัวเนี่ยทั้งหมด 80,866 โครงการอย่างที่ว่าครับ
ครับ
โดย top 10 เนี่ยอันดับหนึ่งเลยกรมชลประทาน
อืม
อันดับสามคือกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของไทยนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกรมที่อยู่ใน list ต้นๆเนี่ยก็เป็นกรมที่ top hit ในสายตาประชาชนนะครับกรมทางหลวงทางหลวงชนบทไฟฟ้าประปาเนี่ยก็อยู่กันในกลุ่มพวกนี้เพราะพวกนี้มีการจัดซื้อเยอะมาก นะครับจัดซื้อเยอะมากแล้วก็กลไกการตรวจสอบตรงนี้มันก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
ครับ
ไอ้พวกนี้เป็นโครงการใหญ่ๆนะไอ้หน่วยงานที่ไม่ติด top 10 เนี่ยนะครับอย่างเช่นไอ้เนี่ยที่เราเห็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซื้อพวกเสาไฟกินรีนี่แหละ
ฮะ
ครับอืม
พวกนี้ ตัวแสบพวกนี้ชัดเจน นะครับเพราะว่าไอ้เสาไฟกินไอ้เสาไฟพวกนี้ถ้ามันไม่หัวกันออกไม่หัวกันก่อนนะครับ
<chuckles> ครับ
มันไม่ได้มาอย่างนี้หรอกว่าจะต้องเป็นรูปกินรีเป็นรูปหงส์ปลากระโห้ปลาตะเพียนเป็นหมูเป็นช้างเป็นแรดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องเตรียมกันมาพอสมควรครับ
แต่เขาก็อ้างว่าเขาก็ทำประชาพิจารณ์กับหมู่บ้านกับคนในต่างๆนานาเขาก็ต้องการเสาไฟกินรีเนี่ยฮะอาจารย์
ครับอันนั้นเป็นข้ออ้างที่เราต้องดูนะครับแต่จริงๆนะ คืองบประมาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแต่ละที่ก็มีจำกัด
ครับ
มีบางแห่งเท่านั้นเองที่ร่ำรวยเหลือเกินอย่างเช่นแถวสมุทรปราการราชาเทวะหรือบ่ออะไรตรงนี้นะครับ
ครับ
อืม
บางที่ก็รวยเงินเหลือมากมายแต่ถ้าไปถามประชาชนพูดกันให้ตรงๆนะคือถ้าไปถามว่า
ครับ
คุณจะเอาไหมเสาไฟกินรีสวยๆชาวบ้านเอาทั้งนั้นแหละเพราะว่าถ้าฉันไม่เอาก็ไม่รู้คุณจะเอาเงินไปทำอะไรแต่ถ้าถามชาวบ้านว่า
อืม ครับ
จะซื้อเสาไฟกินรี50ต้นต้นละแสนแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ไปซื้อเสาไฟธรรมดาต้นละ 15,000 เอาเงินที่เหลือไปซื้อกล้องวงจรปิดเอาเงินที่เหลือไปซื้อเครื่องกรองน้ำแจกเอาเงินที่เหลือไปเป็นสวัสดิการคนแก่ไปเป็นสวัสดิการดูแลเด็กไปจ้างพี่เลี้ยงเด็กจ้างพี่เลี้ยงคนชราหรือไปปรับปรุง ถนนหนทางไปตัดหญ้าให้มันเปลี่ยนจ้างพนักงานคอยดูแลความสะอาดให้สม่ำเสมอดูแลความสะอาดทุกวี่ทุกวัน ไปให้เคลียร์อย่างเงี้ย ผมว่าชาวบ้านเนี่ย เลือกความเจริญนะชาวบ้านเลือกกล้องวงจรปิดเลือกที่จะเอาเงินไปใช้กับคนชราและใช้กับเด็กมากกว่าจะเอาเสาไฟกินรีเต็มบ้านเต็มเมืองครับ
ครับ
ก็ เราก็ต้องตรวจสอบกันภาคประชาชนจะมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างครับอาจารย์ในการช่วยตรวจสอบเนี่ยฮะ
ครับ ทุกวันนี้ กลไกของภาครัฐเนี่ยนะครับงานเขาล้นมืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าปปช.เนี่ยงานเยอะมากนะครับการชี้มูลความผิดเนี่ยก็
อืม
ยังน้อยมากนะเมื่อเทียบกับชีวิตจริงที่เราได้ยินกันอยู่นะครับ ทางที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าทำให้เรื่องราวการใช้เงินการใช้อำนาจของรัฐเนี่ยมัน
ครับ
เปิดเผยสู่สาธารณะประชาชนน่ะเขาจะได้ช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบนะครับ
อืม
แล้วหน่วยงานภาครัฐด้วยกันเองอ่ะใช้ไอ้เทคโนโลยีสมัยใหม่อ่ะ โลกของดิจิตอลนี่ครับเรามีแอปวันนี้คนไทยรู้จักอะไรนะหมอชนะกระเป๋าตังเว็บไซต์พวกนี้นะครับทำแอปขึ้นมาเพื่อเผยแพร่การใช้เงินของภาครัฐให้ประชาชนเห็นมากกว่านี้
ครับ
ครับ
ประชาชนจะมีส่วนร่วมตรวจสอบมากกว่านี้ครับและเมื่อประชาชนตรวจสอบชัดๆเราจะเห็นเลยว่าโซเชียลมีเดียทุกวันนี้มีพลังเยอะจริงๆที่จะบอกว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรเป็นเรื่องน่ารังเกียจอะไรเป็นเรื่องโกงครับอันนี้มันจะช่วยได้มากคือพลังสายตาของประชาชนที่ช่วยกันจ้องมองครับ
ครับ
ครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้การทำงานของอาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับครับ
ฟังข้อมูลบางข้อมูลแล้วก็รู้สึกตกใจนะ